item รับหน้าฝนที่ทุกคนต้องมีรองเท้ายางหรือว่ารองเท้าที่กันน้ำนะต้องบอกแบบนี้ว่ารองเท้ายางเนี่ยคุณสมบัติมันคือเวลาฝนตกใช่ไหมคะคุณก็สามารถลุยเดินน้ำได้ถ้าคุณใส่รองเท้าผ้าใบนะคะน้ำมันก็อาจจะซึมไปที่รองเท้าเท้าคุณก็จะอับชื้นมันจะไม่ดีต่อสุขภาพของคุณนะคะ
สมัยที่ Krudream อยู่อเมริกาก็ใส่ rain boot แบบนี้ค่ะ แต่มันอาจจะหนาแล้วก็ร้อนเกินไปสำหรับอากาศบ้านเรา Krudream แนะนำให้เป็นสไตล์ sneaker หรือว่า sandal จะเหมาะกว่าค่ะ
สาเหตุที่ Krudream ชอบรองเท้ายางนะคะโดยเฉพาะยี่ห้อนี้นะต้องบอกเลยว่าเป็นยี่ห้อที่อันนี้ส่วนตัวนะไม่ได้สปอนเซอร์นะคะรองเท้ายี่ห้อนี้เนี่ยเขาผลิตจากคุณภาพยางที่ดีมากก็คือเนื่องจากว่าบ้านเราเนี่ยอากาศร้อนรองเท้ายางถ้าคุณภาพไม่ดีมันก็อาจจะแตกอาจจะกรอบอาจจะร่อนได้แต่ว่ายี่ห้อนี้เนี่ย Krudream ซื้อแล้วก็ใส่มาหลายรอบมากดีมากและที่สำคัญมันดูแฟชั่นค่ะถ้าใครนะชอบรองเท้าผ้าใบจริงๆนะคะก็แนะนำให้เลือกรองเท้าผ้าใบที่ทำมาจากผ้ากอเท็กซ์นะคะมันจะเป็นผ้าที่ช่วยป้องกันการซึมของน้ำได้ค่ะ กางเกงหรือว่ากระโปรงที่ทำมาจากผ้ากันน้ำค่ะอย่างที่บอกผ้ากันน้ำเนี่ยไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นเรียกว่า waterproof waterproof ก็คือ 100% น้ำไม่สามารถซึมเข้าเอาเป็นซัก water resistant ก็พอนะคะเพื่อที่เวลาคุณใส่เนี่ยมันยังรู้สึกสบายตัวเพราะว่ามันระบายอากาศได้ค่ะเป็น item ที่เด็ดที่สุดเลยค่ะที่ทุกคนจะต้องพกติดตัวเลยก็คือ ถุงพลาสติกค่ะเอามาใส่คลุมหัวก็ได้เอามาคลุมกระเป๋าก็ได้หรือว่ามันจะมาคลุมรองเท้าก็ได้รับรองค่ะหน้าฝนนี้เพื่อนๆยังคงสวยดูดีเมื่อมีถุงพลาสติกค่ะไปละบ๊ายบาย